สวัสดีครับทุกคน ผมฮานครับ วันนี้เราจะมารีวิว ฮึบ โอ้โห โอ้โหเท่จังวะ โอเคครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวฟูชิงุโระโทจิกันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับทุกคน ถ้าใครอยากเล่นอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันฟูชิงุโระโทจิเป็นยังไง เทพแค่ไหนและเฟี้ยวแค่ไหนกัน ไปดูกัน <laughs> มันบ้า โทจิมี skill ที่ใช้ในการโจมตีสี่ skill ข้างล่างนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ และนี่คือลักษณะของโทจินะครับทุกคน มันก็จะมีหนอนไอตัวนี้ด้วยนะครับทุกคน โอ้โห เหมือนไส้กรอกอีสานเลยอะก่อนที่เราจะมาดู skill เรามาดูการโจมตีปกติก่อนจะดีกว่า โทจิสามารถโจมตีได้สี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ พอถึงครั้งที่สี่ปั๊บ มันจะเป็นการผลักศัตรูนะครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ศัตรูมันก็จะกระเด็น มันมันมันเรียกมันเรียกว่าผลักปะวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ความแรงในการโจมตีก็ถือว่าก็ก็แรงอยู่ก็ก็ถือว่าแรงอยู่นะ <laughs> และเมื่อเรากด Q มันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนดูฮึบ นี่ มันจะเป็นการพุ่งไปหาศัตรูแล้วก็ฟันเอาใหม่เอาใหม่ เออศัตรูกระเด็นเลย ฮึบเอ้ยเอาไม่กระเด็นเหรอและเมื่อเรากระโดดโจมตีมันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนดูเราต้องกด Q ด้วยนะครับทุกคน ฮึบ นี่ฮึบอ่า กระโดดและกด Q มันจะเป็นการกระโดดและพุ่งไปหาศัตรูแล้วก็ฟัน เรามาดู skill กันดีกว่าครับทุกคนว่าเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างล่างเนี่ย skill ที่หนึ่ง Hell Impel ถ้าอ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน <laughs> เมื่อเรากดใช้ skill หนึ่งมันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่ โอ้โอ้โอ้ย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 เท่ว่ะมันจะเป็นการพุ่งนะครับทุกคนเป็นการพุ่งและเราสามารถพุ่งไปทิศทางได้อิสระเลยนะครับทุกคนเนี่ยเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ได้และถ้าหากเราพุ่งชนโดนศัตรูปั๊บเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เออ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 เอ้ย เป็นการจับศัตรูแล้วก็ทุ่มลงพื้นนะครับทุกคนอย่างเท่เลย เออ เออเออโอ้โห damage ในการโจมตีก็ถือว่าแรงนะครับทุกคน skill หนึ่ง skill ที่สอง Fury Counter มาดูกันว่าเป็นยังไง skill ที่สองเป็น skill counter นะครับทุกคนเราต้องใช้ในตอนที่โดนศัตรูโจมตีเท่านั้นนะครับทุกคน counter counter อะดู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 นะฮึบนี่เห็นป่ะ โอ้โหโหดจังวะ skill ที่สองเนี่ยมันจะใช้ได้ต่อเมื่อถ้าหากมีศัตรูมันมาโจมตีเราคือมันต้องมีใครสักคนหนึ่งอะมาตีเราก่อน skill นี้ถึงจะทำงานย้ำว่าต้องโดนโจมตีก่อนนะไหนตีฉันหน่อยสิโอ้ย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  อ๋อเอามาเอามาฮึบ เออเออเออโอ้โหโอ้โหพี่ก็เท่เกินพี่ถ้าอวยมากไปต้องขออภัยด้วยนะมันเท่จริงๆ skill ที่สาม Flaming Bullets ถ้าอ่านผิดอ่านถูกต้องขออภัยด้วยมาดูกันว่าเป็นยังไงให้เราเข้าใกล้ๆศัตรูนะครับทุกคนดูนะฮึบ มันจะเป็นการงัดปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่ศัตรูศัตรูมันก็จะทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อโดนยิงเขาบอกไว้ก่อนนะ skill ที่สามเนี่ยมันต้องยิงใกล้ๆนะยิงไกลไม่ได้มันต้องยิงใกล้ๆไม่ใช่ไกลนะต้องใกล้ๆฮึบ เออโอ้ไม่ได้เรื่องเลย skill ที่สี่ Raking Slashes อ่าอ่านผิด Raking Slash เออนั่นแหละ skill ที่สี่เป็น skill ที่ผมชอบมากบอกเลยว่าชอบจริงๆดูดูดูกด skill ที่สี่เลยนะครับทุกคน เออโอ้ยโอ้ยโอ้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  โอ้มันสามารถโจมตีได้หลายตัวเลยนะครับทุกคน skill ที่สี่เนี่ยเวลาเรากดโจมตีด้วย skill ที่สี่เนี่ยมันจะเป็นการเอากระบองยูอุนขึ้นมานะครับทุกคนแล้วก็ตีศัตรูกระบองยูอุน skill สี่เออเออโอ้โอ้โอ้ย โอ้โหแล้วมันก็จะเป็นการงัดศัตรูขึ้นฟ้าแล้วก็ทุ่มลงพื้นด้วยนะครับทุกคนอย่างเท่ถือว่าเป็น skill ปิดฉากได้ดีเลยนะครับทุกคน skill สี่เนี่ยเออ เออเออเออ เอาเอาเอาอะไรนะเอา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 อะไรวะเนี่ย ไอ้ยาเออเออไอ้จ่าจ่าจ่าเออ โอ้โหอย่างเท่เลย ทุกคนครับเห็นข้างล่างนี้ไหมครับทุกคนไอ้สีฟ้าเนี่ยเมื่อเราโจมตีศัตรูจนพลังงานสีฟ้าเนี่ยเต็มหลอดเนี่ยมันจะเป็นการเปิดพลังเทพขึ้นมานะครับทุกคนคือร่างเทพแต่เขาบอกไว้ก่อนนะวิธีการสะสมไอ้ค่าสีน้ำเงินเนี่ยเราต้องทำการโจมตีศัตรูก่อนนะครับทุกคนดูดูดูโจมตีปกติก็ได้ใช้ skill ในการโจมตีก็ได้นะครับทุกคนมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มากก็น้อยอ่ะเราต้องสะสมไปเรื่อยๆนะครับทุกคน skill เทพเนี่ยโอเคครับทุกคนตอนนี้พลังเทพผมเต็มแล้วนะครับทุกคนและเมื่อผมกด G ปั๊บเนี่ยเราจะเข้าสู่โหมดเทพทันทีเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่า skill เท่มากครับทุกคนโทจิในร่างโหดน่ะกดเลยนะครับทุกคนดู โอ้โอ้หายอะไรวะ โอ้ โหทุกคนครับดูเหมือนว่ามันจะเอาดาบไอ้ที่ใช้ในการโจมตีโกโจขึ้นมานะครับทุกคนเป็นดาบอะไรนะที่มันที่มันแทงมุกเกนเลยอะและและโกโจก็โดนแทงจนตุยเลยเออนั่นแหละ skill ที่หนึ่งเป็นยังไงมาดูกัน กดเลยอุ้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 ย โอ้โอ้ อุ้ย โอ้เป็นการแทงไม่ยั้งเลยนะครับทุกคนเท่มาก skill ที่สองเป็นยังไงดู โอ้โอ้โอ้อุ้ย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 โอ้ อุ้ยขึ้นบนขึ้นบนท้องฟ้าเลย skill สาม อ๋อ skill สามก็เท่ดี skill สี่ เฮ้ยเฮ้ย โหเป็นการพุ่งไปหาศัตรูแล้วก็ฟันนะครับทุกคนดูเหมือนว่ามันจะเป็น skill ปิดฉากด้วยละมั้งเออเราก็เดามั่วไปด้วย เออเออเออ skill หนึ่งเออเออ เออเออ โอ้ อ้าวพลังเทพหมดละทุกคนครับพลังเทพเราต้องใช้แบบสุดๆเลยนะครับทุกคนถ้าเราไม่ใช้นี่ก็จบเลยเออและพอเราเข้าสู่ร่างโหดน่ะ skill ในการ cooldown มันจะเร็วขึ้นด้วยนะครับทุกคนนี่คือการโจมตีปกนี่คือการโจมตีปกติของร่างโหดนะครับทุกคน ดูเหมือนว่า damage มันจะแรงเพิ่มขึ้นด้วยนะครับทุกคน เนี่ยเห็นป่ะไอ้หลอดหลอดเห็นป่ะทุกคนหลอดพลังงานนี่ก็จะลดลงไปเรื่อยๆก็ตามนี้เลย และและดูเหมือนว่ามันจะ bug อ่าโชว์ดาบยาวด้วยนะครับทุกคนมัน bug อะไรวะเนี่ย โอเคครับทุกคนการรีวิวโทจิก็มีเพียงแค่นี้นะครับทุกคนถ้าหากผมรีวิวผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนสามารถบอกและติกันได้เลยใต้คอมเมนต์ <laughs> โอเคครับโอเคครับมีแค่นี้แหละบ๊ายบายเออ